หนูใช้เท้าส้นเท้าค่ะเดิน
ตั้งตึ้งตึ้ง
ปึ้งปึ้งปึ้งตึ้งตึ้งแค่ปิดประตูห้องปั้ง
โดน
คือไม่ได้ร้องไห้นะคะ แต่ว่า acting ไงเหมือนกับโกรธแม่
อ่า
แค่ภายในเวลาไม่ไม่ถึงสิบวินาทีหนูได้ยินเสียงปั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 งเคาะประตู หนูก็ไม่รู้ไงคะก็เปิดประตูนึกว่าอะไร แค่เปิดประตูแม่เอาไม้แขวนเสื้อ
ไป
ตีแบบเหมือนเหมือนไม่คิดชีวิตอะ
เขาเรียกกระหน่ำ
ใช่ ตรงนั้นต้องทำให้หนูรู้สึกว่าทำไมหนูเป็นลูกคนเดียวที่แม่ต้องตีขนาดนี้
ลูกคนอื่นเขาทำอย่างนั้นไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะแม่จะพูดกับพี่ชายกับน้องสาวพูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ลูกคนอื่นเขาดีกับแม่ไหมครับ
เขาไม่เถียงแม่
อืม ดูแล้วท่าทางก็แม่คุณคงผิดน่าดูนะครับ
ไม่เด็กๆอะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอฟ้องพ่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาเรามองย้อนอดีตกลับไปเราเห็นตัวเราทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
เราเราเห็นสิ่งที่เราทำไว้เนาะผมว่าทุกคนเห็นนะคนดูทั้งบ้านก็เห็นนะต้องเห็นตัวเองและเห็นแล้วบางทีเราก็จะมีข้อเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
excuse คือยกโทษให้ตัวเอง แต่พอมาถึงวัยหนึ่งถึงวันหนึ่งท่านจะเริ่มยกโทษให้ตัวเองแล้ว ท่านจะต้องนั่ง เสียใจอย่างเดียว
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ มันเป็นความรู้สึกนั้นเลยพี่ฉอดเรารู้สึกว่าทำไมเราทำกับแม่เราขนาดนี้แล้วที่หนูมีชีวิตวันนี้ได้ที่ชื่อมีสุขเนี่ยนะคะเพราะแม่ ถ้าไม่มีแม่นี่คือไม่มีมีสุขในวงการสื่อสารมวลชนไปนานมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าโอ้โหในวันที่แบบ เราแย่แค่ไหนแม่ก็อยู่ ในวันที่เราได้ดีแค่ไหนแม่ก็อยู่ เพราะฉะนั้นคือวันนี้เลยคือหนูต้องกลับบ้านทุกเดือนเพื่อที่จะต้องบังคับตัวเองเมื่อก่อนนี้โอนเงินใช่ไหมคะ แล้วบ้านมันแตกพูดตั้งแต่เรายังไม่ได้มีเงินเดือนแบบทำงานได้ดีอย่างเงี้ยนะคะได้เงินเดือนนิดเดียวอย่างเงี้ยเขาจะบอกเลยว่าไม่ต้องโอนเงินให้พ่อกับแม่นะพ่อกับแม่อยู่ได้คือความที่เป็นข้าราชการเขาจะมีบำนาญเขาอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าลูกทำงานเก็บไปเลยไม่ต้องโอนพูดจนวันนั้นถึงวันนี้ไม่เคยไม่เคยขอเงินลูกเลยหนูก็แอบโอน แล้วตอนหลังมาบอกตัวเองบอกว่าไม่โอนละต้องขับรถกลับพิษณุโลกอย่างน้อยเนี่ยเราต้องให้แม่เงินให้เงินแม่ทุกเดือนใช่ไหมคะเอาตัวเองเนี่ยเอาเงินไปให้กับมือเลยจะได้เจอจะได้ดูแลเขา
ดีอย่างน้อยเดือนหนึ่งครั้งไป
ไปค่ะ
ทุกๆเช้าที่ทำรายการที่ท่านดูอยู่ทางช่องสามนะครับรายการนี้ชื่อผู้หญิง
ถึง
ถึงผู้หญิงทุกๆครั้งที่ทำ เมื่อเราทำรายการเสร็จเขาสั่งคัดเสร็จ โทรศัพท์แรกที่ต้องโทรคือโทรหา
แม่ค่ะ
ทุกวันนะครับ ทุกวันโทรไปว่า
เป็นอย่างนี้มาแปดปีแล้วถามแม่ว่าฮัลโหลมีดูหรือเปล่าวันนี้เป็นไงบ้างสวยลูกแต่หนูว่าอ้วนนะแม่แขนใหญ่ไม่อ้วนหนูไม่เคยอ้วนเลยลูกใครบอกหนู แต่นั่งอยู่ในจอเป็นอึ่งอ่างเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยแม่เป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็จะรู้ค่ะยิ่งเมื่อก่อนนี้จะโทรเดี๋ยวนั้นเลยยังไม่ได้ประชุมพี่ก็อะไรคุยกับแม่ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกคุณดูเป็นตัวอย่างไว้ด้วยนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณยังไม่ได้ทำหรือบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่ามันยังไกลตัว เมื่อกี้เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งดีมากว่าคุณได้เปรียบเขาเยอะคุณยังเหลือเวลาเยอะที่จะทำอย่าให้เวลานั้นเสียไป รีบทำ พวกคุณฟังดูแล้วคุณคง คุณคงเห็นด้วยเลยว่าทำไมเขาได้ลูกกตัญญู ทำไม มันเป็นเหตุผล มันเป็นเหตุผลสำคัญ คุณอาจจะมองตัวคุณเองว่าเรายัง ยังไม่น่าได้ด้วยซ้ำเมื่อเวลาเรามองเทียบกับเขา แต่ไม่ใช่หรอกครับ สังคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เขาดูประวัติหลายๆอย่างเขาดูว่าคุณคุณ คุณคุณจะเป็นตัวแทน ออกไปบอกกับสังคม ออกไปบอกกับเด็กๆ ออกไปบอกกับทุกๆคนที่เป็นแฟนคุณได้ว่าเราควรจะทำตัวอย่างไร และสิ่งเหล่านี้ที่คุณได้ไป มันจะอยู่กับคุณไปตลอด คุณจะกลายเป็นลูกกตัญญูไม่ได้เลย เพราะถ้าคุณเป็น มันจะหนักยิ่งกว่าหนัก นึกออกไหมครับ เปาถ้าทำอะไรให้แม่ได้นะ ผมจะทำ ผมไม่ได้พูดถึงวันนี้นะว่าถ้าอยากจะทำอะไรให้แม่อยากทำอะไรให้แม่ที่สุด หรือพ่อที่สุด
อยากทำอะค่ะ ก็ที่จริงการเป็นนักร้องนี่ก็ถือว่าทำตามความฝันของพ่อของแม่ได้สำเร็จแล้วก้าวหนึ่งแต่ถ้าเกิด เอ่อถ้าเกิดอยากทำก็คือ อยากจะเนี่ยค่ะอยากจะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็เพื่อที่จะว่าแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้
ทุกวันนี้ทำงานทุกบาททุกสตางค์ใครเก็บ
แม่ค่ะ
เอาหมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ
หนูให้เขาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้ขอเก็บใช่ไหม
ใช่
แล้วทุกๆวันนี้หนูออกจากบ้าน หนูยังต้องขอตังค์เขาออกจากบ้านใช่ไหม
ก็ ปกติแล้วก็ไปด้วยกันค่ะคือหนูหนูไม่ได้ไป
แต่ถ้าไม่ได้ไปด้วย ถ้าไม่ได้ไปด้วยบางทีมันมีบางทีหนูต้องออกไปกับพี่ชายของหนูเอง
ค่ะ
เขาก็จะให้ตังค์หนูใช่ไหม
ค่ะ
ให้หนูเท่าไหร่
มากที่สุดก็ต่างจังหวัดก็สองพัน
ต่างจังหวัด สองพัน พอเสร็จไปต่างจังหวัดเสร็จกลับมาเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เสื้อผ้าก็ถอดทิ้งเสร็จเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นอะไรก็แล้วแต่จะไปไหนก็หยิบเสื้อผ้าใส่ไม่เป็นไรเรามีตังค์อยู่ สองพัน ตังค์ สองพัน นั้นยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ใครเอาไป
แม่ค่ะ
เอาไปเก็บอีกแล้ว
ก็คือถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยก็คือจะเก็บไว้ตลอด ค่ะ
หนูทุกบาททุกสตางค์ให้เขา
ค่ะ
โตโน่ถ้าอยากจะทำอะไรให้แม่ ให้คุณแม่ได้ ตอนนี้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อยากทำอะไรบ้าง
ไม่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  ไม่ได้คิดไว้ครับเพราะว่า ว่าอะไรที่ทำให้ท่านยิ้มเนี่ยผมก็จะทำเราทุกคนทำแต่มันก็มี
ไม่ได้ตั้งเป้า
คุณแม่ผมไม่ได้ตั้งเอาไว้เลยก็อยากมีบ้านที่ใหญ่โตอยากมีรถสวยๆขี่
อืม อืม อืม
คุณแม่แค่อยากให้ผมเป็นคนดีคุณแม่แค่อยากให้ผมเป็นลูกผู้ชาย ผมก็ผมก็จะทำให้
งั้นฟังกันอีกที คุณแม่อยากให้ลูกเป็นคนดี คุณแม่อยากให้ลูกผู้ชายอยากให้เป็น คุณทำได้ไหม
ได้
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วจริงๆ พอแล้วจริงๆ แบงค์ถ้าอยากจะทำอะไรให้แม่ได้อยากทำ
ผมครับของผมเนี่ยน่าจะเป็นที่คุณแม่รอครับคุณแม่น่าจะรอสิ่งนี้อยู่ก็คือบวช ครับผมก็น่าจะเป็นปลายปีนี้ครับที่วางแผน ก็คือเป็นสิ่งที่แม่น่าจะอยากได้มากที่สุดในความคิดของผมนะครับไอ้เรื่องเรียนจบหรือเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมว่าอันเนี้ยสำคัญ
อันนี้ยังสำคัญกว่าเรื่องอื่นแต่คุณจะทำให้
ครับผม
นั่นพอแล้ว แก
ค่ะ ก็ก็คงจะ เรียนจบด้วยค่ะเพราะว่าก็เป็นอนาคตของเราแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้แบบอยากเห็นเรามีอนาคตที่ดีอยู่แล้วก็คงจะแบบต้องตั้งใจเรียนให้จบ
ในชีวิตหนูรักใครมากที่สุด
ก็ ถามว่ารักใครก็ต้องรักครอบครัวอยู่แล้ว
ที่สุดคือใคร ในครอบครัว
ก็
เอาจริงๆไม่เป็นไร
หนูหนูว่าทุกคน
เท่ากัน
คือทุกคนต้องมีความสำคัญทุกคนคือถ้าขาดใครคนหนึ่งไปก็คงไม่ใช่พ่อกับแม่
อืม หนูรู้ตัวหรือยัง ว่าทำไมถึงได้
ไม่ค่อย
สิ่งที่หนูได้คือสิ่งที่หนูรู้จักมีความรักให้กับคนในครอบครัว และความรักที่หนูให้กับคนในครอบครัวและที่หนูเป็นอยู่ตอนนี้ดูหน้าแม่หนูได้เลย นั่นแหละลูกที่เรียกว่ากตัญญูนั่นแหละที่ทำให้แม่หน้าบานขนาดนี้ รู้ไว้ด้วยไก่ถ้าทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยากทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ค่ะที่ คือเราจะพูดกันเรื่องความตายตลอดเวลานะคะแต่อันนี้มันเป็น
อืมมันใกล้ มันใกล้
ค่ะแล้วก็ถูกสอนว่ามรณานุสติเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีสติก่อนที่จะตาย
ถูกต้อง
ถ้าพูดวันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าหนูทำอะไรก็ได้ค่ะที่พ่อกับแม่จะนอนตายตาม หนูทำได้หมดทุกอย่างค่ะ
เออความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีมากๆเลย ไม่ยาวไม่สั้น ไม่ต้องหาวิธีการที่จะทำ คิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้ท่านนอนตายตามหลับ จริงๆก็น่าจะเป็นวิธีง่ายๆท่านเป็นใครท่านดูอยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามท่านเชื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่และท่านแน่นอน แต่สำคัญมากแค่ไหนในการจะเป็นลูกกตัญญูท่านคงต้องเป็นผู้ตัดสินเอง และสำคัญมากแค่ไหนที่ว่าพ่อแม่ท่านดีพอที่ท่านจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยไหมความจริงถ้าท่านจะดูพ่อแม่ท่านต้องดูตัวท่านเองด้วยว่าท่าน ดีพอหรือเปล่าด้วยและท่านทำดีที่สุดแล้วหรือยังถ้าท่านทำดีที่สุดไม่ว่าท่านจะได้รับหรือไม่ได้รับรางวัลจากใครก็ตามขอให้ได้รับรางวัลจากแม่พ่อของท่านผู้ปกครองของท่านว่าท่านคือลูกกตัญญูแบบเต้นถูกคนพวกดีครับ